เอาหนูกลับกล้องกัน สวัสดีค่ะ สวัสดีต่อให้อีกต่อให้อีกหุ่นบอกเอาถ่ายเลย <laughs> เพื่อนกลับแล้วเมื่อกี้แฟนเขา เร่งเนาะ แล้วพอดีว่ามีคนสนใจเยอะเนาะแล้ว ขอโทษนะเก็บก้นแขน แล้วเดี๋ยวน้ำให้ดู แล้วพอดีว่าหุ่นของน้ำนะคะมีปัญหา แขน สะบักไหล่นะคะพี่แกจะปวดแขนมากเพราะว่าแกทำงานครัวเนาะ ทำงานครัวแล้วทีนี้น้ำคลายให้แกได้นิ่มเนื้อเยอะมากเลย ก็เลยอยาก ถ่ายไว้เป็นวิทยาทานนะคะ ไม่ใช่อาจารย์ไหนหรอกแต่ว่าสไตล์เรานี่แหละเผื่อว่าจะได้ไปต่อยอดให้คนที่ เป็นประโยชน์สำหรับคนที่ไม่เป็นเนาะ สำหรับคนที่ไม่เป็น จะได้ไปต่อยอดได้เนาะ <laughs> เดี๋ยวนะเราหามุมตั้งกล้องก่อนตอนนี้ เดี๋ยวเรามีลูกค้าอีกที6 โมงวันนี้นางฮอต วันนี้นางฮอตนางฮอต <laughs> วันนี้นางฮอตนางตั้งกล้องไว้ ตั้งเองถ่ายเองนักเลงพอนะ <laughs> ได้ท่าสปอร์ต ได้ท่าสปอร์ต เมื่อกี้พี่เขาถ่ายกล้องมันหลุดๆหน่อยเนาะก็ถ่ายไม่เห็นตัวน้ำโยกเดี๋ยว ถ้ามีโอกาสนะคะจะถ่ายให้ใหม่เนาะ ถ้ามีโอกาสจะถ่ายให้ใหม่อันนี้ดีนะพี่เขาเตรียมใจเป็นหุ่น ออกสื่อให้นะปกติจะหาหุ่นยากนะออกสื่อ หาหุ่นออกสื่อยาก ถามว่านวดสไตล์ wellness เนี่ยคลายเส้นได้ไหมคลายได้นะคะคลายได้ คลายได้จริงๆสำหรับคน ที่ ขานวดประจำ <laughs> ขานวดประจำจะรู้ว่ามันคลายได้สบายนะสบายไทยน้ำมัน หรือว่าไทยสปอร์ตนะ ไทยน้ำมันหรือไทยสปอร์ตนี่จะสบาย ใครเข้ามาแล้วพี่แวว <laughs> อิจฉาพี่จิตไหมวันนี้นางได้ไปเต็มๆ วันนี้หุ่นนะคะอุตส่าห์มาเป็นหุ่นให้ก็เลยจะแก้อาการให้พี่เขาก่อน นะคะเนี่ยสะบักเนาะสะบักติดยกแขนไม่ขึ้นนะคะยกแขนไม่ขึ้น ยกแขนไม่ขึ้น น้ำ เดี๋ยวลงน้ำมันให้พี่เขาก่อน เราจะแก้ทีละฝั่งนะคะพอนี้สมมติว่าเรานวด basic ไปเสร็จแล้วเนาะ นวด basic ไปเสร็จแล้วเราจะมาเก็บนะคะ วิธีลงศอกนะคะ นวดเส้นยาวๆก่อนเนาะอย่าลืมว่า มันเริ่มจากตรงนี้นะกล้ามเนื้อลีบเราเนาะ เราเช็คขึ้นไปก่อน ค่อยๆลูบนะคะ ถ้าจะได้น้ำหนักเยอะเนาะแล้วก็อย่างเงี้ยเราขึ้นได้นะเราขึ้นเตียงได้ เราจะสไตล์ขึ้นเตียงก่อน แล้วจะให้หลุดจริงๆเราต้องให้ลูกค้านอนตะแคงเนาะ ให้ลูกค้านอนตะแคงอันนี้เราวอร์มเส้นกลางไปก่อน แล้วก็เก็บเส้นนอกนะเส้นข้างนะเก็บเส้นข้างก่อนนะคะ วอร์มเก็บเส้นข้างนะ วิธีจะให้ได้น้ำหนักเราค่อมลูกค้าค่อมได้นะคะค่อมได้แต่ว่า ให้ระวังตัวเองนะคะให้ระวังตัวเองเพราะว่าถ้าตัวเองตั้งฉากไม่ได้นะน้ำหนักจะตกตรงกลางตัวแล้วก็ตกที่มดลูกนะคะสุขภาพหมอนวดเราจะแย่เนาะ เราจะค่อมแบบนี้แต่ว่าเราจะไม่ค่อมนานหรือเราจะมาทีละฝั่ง นะคะค่อมตั้งฉากตัวเองขึ้นอย่างนี้เนาะ เราก็เนี่ยเอาแขนตรงเราเข่าคุมแขนศอกเราไว้นะคะเราจะได้ แล้วโป้งหนูนำแล้วนิ้วชี้ตัวนี้บังคับนิ้วโป้งเนาะ หนูก็จะรีดเส้นไปเลย โยกตัวเองนะคะหนูโยกตัวเองมานี่ลงลึกเลยนะ แล้วหลุดไปเลย กวาดมากวาดแล้วก็ควักเอาตรงนี้ตรงที่จุดเกาะเนี่ยนะ แล้วตรงกระดูกตัวนี้พอเรายกกล้ามเนื้อขึ้นเราจะเห็นจุดตกตรงกระดูกนี้เราจะไม่กดนะคะอันตราย <laughs> อันตรายใช่ไหม ฉะนั้นมันจะเป็นสองนิ้วนี้เกาะนะคะสองนิ้วเกาะ สองนิ้วเกาะเราโยกตัวเองกลับนะคะโยกตัวเองกลับแค่เราดึงเนี่ยนะโยกเกาะ เกาะกลับ ก็ได้น้ำหนักแล้วนะคะก็คึงกลับ <laughs> อะไรเพื่อนที่เมืองไทยสนใจไปเรียนนวดกันใช่ไหม <laughs> นี่มาดูฉันไม่ได้ได้เงินมาง่ายๆนะแต่ฉันก็มีความสุขในการออกแรง <laughs> เพราะว่า คนเขาถ้าเขาไม่ตึงมากไม่รู้สึกไม่สบายตัวมากก็จะน้อยคนที่จะมานวดรีแลกซ์เนาะ ส่วนมากก็มีปัญหากันมานะคะถึงมานวด <laughs> แต่เราจะไม่ทำให้ลูกค้าช้ำไงเราจะนวด warm อย่างนี้ให้อุ่นๆให้อุ่นๆนะคะค่อยๆคลายก่อน warm ไทย warm แขนนะคะเราจะโยกอย่างนี้แหละ เราจะเอานิ้วโป้งลงแล้วก็เอามืออุ้งมือนะคะอุ้งมือกดทับ ค่อยๆขึงออก ตรงนี้เราก็จะเขี่ยเส้นยกนะ แล้วเราก็จะค่อยเช็คแขนก็ขึ้นนะคะว่าเหยียดได้มากน้อยแค่ไหน แล้วเราค่อยจะกดนะคะกดปีกนกแล้วเราเห็นไหมเราเข่าบังคับมือเราไว้นะ เข่าบังคับแขนเราไว้ กดโยกนะคะช้าๆเข่าโยกขึ้นนะคะผลักตรงใต้ราวนมขึ้นนะ ผลักยก ผลักยกเอามือโอบสองมือขึ้นอย่างเงี้ย กดยก กรีดลงไป ย้อนกลับเหยียดขาตัวเองโยกกลับ ทิ้งทั้งตัว <laughs> นวดหนักไม่กลัว <laughs> นวดหนักไม่กลัวถ้าเทคนิคดีนะคะถ้าเทคนิคดี โอเคนะเห็นไหมนวดทีละฝั่ง ถ้า อยากหนักกว่านี้ก็ศอกนะคะ วิธีศอกนี่เลย เสียงศอกนะคะ นี่โยกปัดออกเนี่ย หาฉากตัวเองนะคะขย่อเข่าลง เข่าหนึ่ง ออกหน้านะคะขาหนึ่งเหยียดหลัง เห็นขาเราไหม <laughs> ไม่เห็น เดี๋ยวนะ โอเค เห็นขาไหมเนี่ยเยี่ย ฉากเนี้ย หมอก็ต้องได้ฉากตัวเองด้วยนะ เนี่ย นวดสปอร์ตนะคะ เห็นไหมค่อยๆไป <laughs> มันต้อง จับทีละจุดนะมันหลายท่าเนาะ เนี่ยเราค่อยๆคลึงกล้ามเนื้อนะคะให้มันอ่อนนิ่มเลยนะจากที่แข็งๆอะเนาะ โยกตัวเองนะ ไปให้สุดแขนนะคะปัดออก นอนลงโอบกลับ นะคะ โอเค โกย เดี๋ยว อยากให้พี่จิตรนอนตะแคงนะแต่ว่าต้อง เดี๋ยวไว้วันหลังเพราะว่ามันจะโป๊ะ นะเวลาลูกค้าพลิกกันนะ ต่อยอดเราใช่ไหมน่าสบายไหมนวดสไตล์เรา <laughs> ไม่เหนื่อยไม่เหนื่อย เราชอบเราโยกไปกับเสียงเพลงนะ เราชอบโยกไปกับเสียงเพลงอันนี้เก็บนะคะเก็บcleaning เก็บข้างไปเนาะแล้วก็นวดทีละฝั่งนวดฝั่งนี้เสร็จก็ ไปเก็บฝั่งโน้นก่อน เก็บฝั่งโน้น แต่อย่าปล่อยมือจากลูกค้านะอย่าทิ้งมือจากลูกค้าเวลาเดินก็เดินอ้อมไปมือก็เลี้ยวไป ผลักขึ้นยังไงก็ฝั่งนี้ก่อนเอาให้สุด เดี๋ยว <laughs> มีคนมาดูเยอะเลย <laughs> โอเคเห็นไหมนี่ วิธี cleaning ท่านี้หลายคนไม่เป็น cleansing นะคะเนี่ยตกบ่าไหล่เนี่ย จับยกนะมือจะมือหยิบ แล้วตัวเองโยกตัวเองนะ เนี่ย จะเกลี่ยจุดเนี้ยที่เป็นก้อนๆเนี่ยให้มันแตกนะ cleansing ก่อน แล้ว ค่อยไปเอาหินร้อนมาใส่ <laughs> นะเอาหินร้อนมาใส่มันก็จะคลายนิ่มลงความร้อนจะทำให้กล้ามเนื้อ คลายนะคะ แล้วอย่ามาเอาแต่ข้างบนนี้นะเพราะจุดสำคัญอยู่ตรงใต้จักแร้นี้แล้วก็ต้นแขนจุดตกเกาะเนี่ยนะ เราต้องนวดแขนเขาให้นิ่มด้วยนะคะจนถึงข้อศอกนะ ค่อยๆนวดไปตรงฝ่ามือข้อศอก รีดออกนะคะรีดนุ่มๆส่วนมากน้ำจะใช้อุ้งมือนวดนะจะไม่ใช้นิ้วโป้งเพราะว่ามันจะแสบจี๊ด แล้วค่อยนิ้วโป้งปัด นะคะจะค่อยแบบว่าสไตล์ ลากยาว ลากยาวนะคะ จับเต็มไม้เต็มมือ ตายแล้วมีเพื่อนเข้ามาเยอะแยะเลยโบกมือ <laughs> ทำดีใช่ไหม <laughs> มาไหมมาไหมมาเป็นหุ่นให้เรานวด คิดไม่แพงแต่ถ้าฉันพักร้อนจะไม่นวดให้ใครนะจะบอกให้ <laughs> ถ้าฉันพักร้อนแล้วฉันไม่นวดให้ใคร เนี่ยท่าสปอร์ตนะคะศอก แต่ว่าเราต้องหลบมุมกระดูกเขานะเพื่อนๆเวลาลง สำคัญเวลาลงศอกนะคะนิ้วโป้งต้องชันขึ้นนิ้วโป้งตั้งนะคะสวัสดีตัวเองเยี่ยม <laughs> ไม่งั้นเดี๋ยวศอกติดนะ แล้วก็อย่าเอาศอกแหลมจี้แขกนะกระดูกมันพลิกได้นะเนี่ย ศอก ขวางนอนนะคะขวางนอนกดแล้วผลัก กดแล้วผลักนะคะ นิ้วโป้งต้องตั้งขึ้น <laughs> เห็นไหมแม่หมอระดับโกอินเตอร์ก็มาชมเราด้วย <laughs> ชมถ้าเราทำอะไรไม่ถูกยังไงติเราได้นะขอความคิดเห็นด้วยว่ามันโอไหมนวดแบบนี้นะคะสบายไหม น่าสบายไหมโอ้โหแม่หมอจุ๋มพิมพ์จันทร์แม่เลี้ยงพิมพ์จันทร์ <laughs> สวัสดีค่ะแม่เสียว นวดอยู่เมืองนอกอะมันต้องใช้แบบใส่ใจนวดลูกค้ามากไงเพื่อนๆมันไม่ใช่ลูกค้า ไอ้ walk in เข้ามานักท่องเที่ยวเนาะ <laughs> ลูกค้าประจำหรือไม่ก็นี่แหละคนไทยแล้วเราเองนี่แหละที่ทำงานหนักเหนื่อยกันนะคะ ทั้งเสิร์ฟทั้งแม่บ้านทั้งทำความสะอาดทั้งทำงานครัวเนาะ เดี้ยงกันทีก็ต้องมาหา คนกันเองนะคะให้แก้อาการ <laughs> ให้นวดช่วยนะนวดช่วยก็ได้นะคลายสบายขึ้น มาเถอะค่ะคุ้มคุ้มคุ้มนวดเมืองนอกนี่คุ้มนี่ท่า cleansing นะหลายคนยังทำไม่เป็น ทำมือหยิบนะคะโอบหยิบ แล้วข้ามฝั่ง อีกท่าหนึ่งก็คือท่ายกสะบักนะเอามือนิ้วก้อยเกาะ นิ้วก้อยนะคะนิ้วก้อยเข้าฐานต้นคอ นิ้วก้อยเข้าฐานต้นคอย่อตัวเองลงฝ่ามือประกบนะคะยกขึ้นย่อแล้วก็ผลัก ทำสัก 5-7 รอบนะคะเป็นการผลักขึ้นนะ อย่ากวาดลงอย่างเดียว เหมือนนวดแป้งเลยไหม <laughs> เหมือนนวดแป้งเลยโอเค ขึ้นฝั่งนี้เขาดูกัน <laughs> ฉากตัวเองต้องสวยนะเราจะไม่ค่อมแขกโดยส่วนมาก ของเรานะ แต่เราเห็นหมอหลายคนนะหมายถึงว่าเราไปนวดที่อื่นด้วยอะไรอย่างเงี้ยเห็นพี่เขาค่อมแขกเราก็อยากบอกว่าถ้าค่อมแขกบ่อยๆหรือขึ้นเตียงนวดบ่อยๆแล้วค่อมนะคะมดลูกคุณจะต่ำ มดลูกจะไม่แข็งแรงแล้วคนมดลูกต่ำไม่แข็งแรงหน้าก็จะเป็นฝ้า หน้าเป็นฝ้านะคะแล้วก็คอจะล้างไหล่จะล้าง บางคนปวดสะบักนี่ไม่ใช่อะไรนะเพราะว่ามดลูกไม่ดี มดลูกไม่ดีก็จะปวดบ่าไหล่ด้วยนะปวดตา แล้วก็ผิวจะไม่ใส <laughs> ผิวไม่ใสเอาแพทย์แผนไทยก็มา <laughs> ฉันสวยด้วยศาสตร์สปา ศาสตร์สปาฉันมาแล้ว <laughs> มีเมียหมอนวดนะมีเมียหมอนวดนี่ได้เปรียบนะ <laughs> รู้ทุกจุดของร่างกาย <laughs> โอเคไหม ภูมิใจนะนี่กับวิชาหมอนวดเนี่ย หลาย ขยันไหมแค่นั้นแหละศาสตร์มีให้เรียนเยอะแยะมากมายค่ะ ทั้งเรื่องสมุนไพรเนาะ ทั้งเรื่องสมุนไพรทั้งเรื่องระบบกล้ามเนื้อรวมทั้งเทคนิค ในการนวดเนาะก็มีหลากหลายอาจารย์หลากหลายโรงเรียนเนาะแล้วก็มี คนที่เก่งๆนะคะมาทำ YouTube มาทำไลฟ์ ทำเพจนะของน้ำนี่ไม่ได้ทำเพจค่ะไม่ได้อยากได้ตังค์ใคร <laughs> แค่อยากส่งเสริมนวดไทยนะคะให้เป็นที่รู้จักแล้วก็ให้คนที่ไม่เคยนวดไม่ทำงานนวดนะคะมาดูว่า เฮ้ยถ้าเรานวดเป็นมันก็ไม่ได้เหนื่อยนะคะไม่ใช่งานน่ารังเกียจ เป็นงานที่น่าภูมิใจที่เราได้ช่วยเหลือผู้คนด้วยนะ <laughs> เราเต็มใจนะคะเต็มใจช่วยเหลือผู้คนแล้วเราก็ได้เงิน <laughs> ตอบแทนผลตอบแทน เป็นรายได้งามๆนะคะแต่เราต้องรักษาสุขภาพเราด้วยนะ หมายถึงว่า เราต้องรู้จัก วางสรีระร่างกายเราเนาะ มีลูกค้าเข้ามาเดี๋ยวนะพี่จิตรหนูขอโทษค่ะ ขอโทษนะเพื่อนๆ <laughs> เราต้องหยุดไลฟ์ก่อนเพราะว่ามีคนเปิดประตูเข้ามา สวัสดีสวัสดีแล้ววันหลังมาต่อให้ใหม่สวัสดีจ้า